ดาวส่องประกายการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่เพื่อชีวิตที่ดีขึ้นดาวส่องประกาย ไม่ต้องสงสัยเลยว่าสถานการณ์ค่าครองชีพจะเป็นปัญหาที่ประชาชนชาวไทยกำลังเผชิญอยู่ในขณะนี้แต่กรมการค้าภายในมีโครงการที่สามารถช่วยปรับปรุงคุณภาพชีวิตของประชาชนได้อย่างมีนัยสำคัญนั่นคือ Quick Big Win ซึ่งได้รับการสนับสนุนจากรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์นางสุภจีสุธรรมพันธ์ โดยมีเป้าหมายเพื่อลดภาระค่าครองชีพและเพิ่มรายได้ให้กับประชาชนอย่างรวดเร็ว ตามที่นายวิทยากรมณีเนตรอธิบดีกรมการค้าภายในชี้แจงโครงการจะเริ่มต้นด้วยการจัดมหกรรมธงฟ้า หนึ่งพันสามร้อย ครั้งทั่วประเทศตั้งแต่เดือนตุลาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ในจังหวัดศรีสะเกษและจะดำเนินต่อเนื่องไปยังจังหวัดต่างๆตลอดปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ในช่วงเทศกาลที่สำคัญเช่นเทศกาลปีใหม่เทศกาลกินเจและตรุษจีนเพื่อบรรเทาค่าครองชีพของครัวเรือน โดยคาดว่าจะช่วยลดค่าใช้จ่ายได้มากถึง ห้าพัน ล้านบาทต่อปี สัญลักษณ์การเชื่อมโยงการเกษตรและเทคโนโลยีที่รองรับ กรมจะช่วยเชื่อมโยงสินค้าเกษตรเข้าสู่ตลาดใหญ่และเพิ่มช่องทางการจัดจำหน่ายในต่างจังหวัดเพื่อเกษตรกรสามารถมีรายได้เพิ่มมากขึ้นนอกจากนี้กรมยังได้จัดกิจกรรมลดราคาปุ๋ยและยาในโครงการธงเขียวซึ่งเป็นการสนับสนุนที่จะนำไปสู่ความยั่งยืนของการผลิตในภาคเกษตรกรรม หน้าที่พับมุมด้านบนเปิดจุดขายยาอย่างโปร่งใส เพื่อเพิ่มความเชื่อมั่นในระบบรักษาพยาบาลทางกรมได้ลงนามบันทึกความร่วมมือ เอ็ม โอ ยู กับสมาคมโรงพยาบาลเอกชนเพื่อเปิดเผยราคายาและเวชภัณฑ์ก่อนการชำระเงินทำให้ผู้ป่วยสามารถเลือกซื้อยาได้อย่างเป็นธรรมและโปร่งใส คาดว่าจะช่วยผู้ป่วยประหยัดค่าใช้จ่ายได้กว่าปีละ สามหมื่นสองพันสี่ร้อย ล้านบาท นอกจากนี้ยังส่งผลดีต่อการลดความแออัดในโรงพยาบาลและเปิดโอกาสให้โรงพยาบาลเอกชนมีผู้ใช้บริการเพิ่มขึ้นด้วย กราฟแท่งการควบคุมราคาสินค้าเกษตร เมื่อพูดถึงราคาสินค้าในภาคการเกษตรเช่นข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ที่มีปัญหาเรื่องการนำเข้าและมลพิษทางกรมได้จำกัดการนำเข้าเพื่อยกระดับมาตรฐานสิ่งแวดล้อมและมีการรับประกันราคาซื้อที่เกษตรกรพอใจเพื่อสร้างรายได้ที่มั่นคงให้กับพวกเขา พลุกระดาษกิจกรรมส่งเสริมการบริโภคผลไม้ไทย สำหรับผลไม้และพืชเศรษฐกิจเช่นกระเทียมและหอมใหญ่ที่มีผลผลิตมากแต่เน่าเสียง่ายจะมีการร่วมมือกับห้างค้าปลีกในการกระจายผลผลิตออกนอกพื้นที่เพื่อสร้างการตลาดที่ยั่งยืนพร้อมยังจัดกิจกรรมรณรงค์เพื่อกระตุ้นประชาชนให้บริโภคผลไม้ไทยและรักษาระดับราคาที่เป็นธรรมให้กับเกษตรกรและผู้บริโภค ถาดขาเข้าความรู้สึกของคุณคืออะไร ถึงแม้ว่าโครงการเหล่านี้จะสิ่งที่ดีสำหรับประชาชนแต่ยังมีคำถามเชิงลึกเกี่ยวกับการกระทำของรัฐบาลและผลกระทบที่จะตามมา จากโครงการที่เสนอมาคุณมีความคิดเห็นหรือข้อเสนอแนะอย่างไรร่วมแสดงความคิดเห็นด้านล่าง